สวัสดีค่ะนักเรียน ในวันอังคารที่ 7 เดือนธันวาคม พศ 2564 พบกับครูน้ำในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องอะไรให้นักเรียนเตรียมหนังสือและอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 201 นะคะ หน้าที่ 201 เรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับ 21 ถึง 100 ในรูปกระจายนะคะ เจอหรือยังคะ เราจะมาดูในตัวอย่างนะคะ เห็นไม้ที่เป็นมัดไหมคะนักเรียน 1 มัดนี้เท่ากับเท่าไหร่แล้วนะคะ เท่ากับ 10 ถูกต้องค่ะ แล้วถ้ามี 4 มัดก็เท่ากับ 4 อะไรคะ 40 เก่งมากนะคะ และมีเป็นอันอยู่ 2 อันนะคะ อันเล็กๆ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 2 หน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่เขาให้มาเท่ากับ 42 นะคะ 2 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 2 เก่งมากค่ะ 4 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 40 โอเค เราจะมาเขียนกันในรูปกระจายนะคะ ว่า 42 เนี่ย เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายได้เท่ากับ 42 เท่ากับ 40 บวกกับ 2 นั่นเองค่ะนักเรียนในกรอบสีฟ้านะคะ ไม่ยากเลยเราจะเอาหลัก 10 นะคะ บวกกับหลักหน่วยนะคะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ดินสอนะคะ ใน 1 มัดเนี่ยนะคะ จะมีดินสออยู่ 10 แท่งนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนลองนับดูสิคะว่ามีทั้งหมดกี่มัด 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 มัดนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเท่ากับ 70 นะคะ และหลักหน่วยมีไหมคะ ไม่มี ก็เท่ากับ 70 กับ 0 หน่วยนะคะ 0 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 0 ต่อไป 7 นะคะ 7 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 70 โอเค เก่งมากเลยค่ะ แล้วเราจะเขียนในรูปกระจายได้ยังไงคะ เราจะเขียนในรูปกระจายได้เท่ากับ 70 เท่ากับ 70 บวกกับ 0 นั่นเองค่ะนักเรียน เรื่องการกระจายไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียน เราจะเอาหลัก 10 กับหลักหน่วยนะคะ มาบวกกันนั่นเองค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องหลักหน่วยและหลัก 10 กันไปแล้วใช่ไหมคะ ในคาบนี้นะคะ นักเรียนของครูทำได้แน่นอนนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 202 นะคะ ข้อที่ 3 เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างนะคะ เพื่อทำให้การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายถูกต้องทั้ง 8 ข้อนะคะนักเรียน ลงในสมุดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ลงวันที่เรียบร้อย ขอยกตัวอย่างในข้อที่ 1 นะคะ 48 เท่ากับ ในช่องว่างนี้เราต้องเติมเลขอะไรลงไปนะคะ 48 ก็มาจาก 40 กับ 8 หน่วยนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลข 40 นะคะ เมื่อ 40 บวกกับ 8 ก็จะกลายเป็น 48 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับคาบนี้นะคะ ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ